สนับสนุนรายการโดย B1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวีหุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี ดอกและผลดกเกินห้ามใจเมื่อใช้สารสกัดอินทรีย์นิวเคพลัส สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยกับดิฉันพัชรากันที่มาค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่ารายการนี้เป็นรายการที่ท้าให้คุณผู้ชม เข้ามาดูรายการกล้าท้ารวย เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจขายตรงค่ะ แต่เราเคยได้พูดคุยกันเป็นหลายครั้งแล้วนะคะว่า การทำธุรกิจขายตรง หลายคนค่ะมองว่าเป็นเรื่องที่ยาก แต่ที่จริงแล้วถ้าหากว่าเราได้ลองเปิดใจ ได้ลองศึกษาการทำธุรกิจตรงนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าการประสบความสำเร็จก็ไม่ไกลอย่างที่คุณคิดค่ะ และ New KC Life เองนะคะก็มีแผนการทำธุรกิจขายตรง เกี่ยวกับการตลาดต่างๆ ที่มีคุณภาพและมีความมั่นคงทำให้ทุกวันนี้ค่ะ New KC Life เองมีฐานลูกค้าขยายไปทั่วประเทศ รวมไปถึงอาเซียนต่างๆ ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เองค่ะเราก็จะมาพูดคุยถึงมุมมอง การทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จกับธุรกิจขายตรงกับ New KC Life ค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคุณชัตรนันท์ภูธนวณิชประธานกรรมการบริหารบริษัท New KC Life เข้ามาพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าพูดถึงการทำธุรกิจขายตรงเราก็เคยพูดไปหลายครั้งแล้วนะคะอาจารย์ว่าการทำธุรกิจขายตรงกับ
ครับครับ
New KC Life เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะไม่ลึกลับซับซ้อนเลยเป็นเรื่องที่ง่ายเพราะว่าหลายท่านอาจจะคิดว่าการทำธุรกิจขายตรงเป็นธุรกิจที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่อง
ครับ
หรือว่าบางคนอาจจะโดนหลอก
ครับ ครับครับ
แต่ถ้าทำกับ New KC Life รับรองค่ะว่าเป็นธุรกิจที่มั่นคงเชื่อมั่นได้อย่างแน่นอน
ครับ ครับ ครับครับ
วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันนะคะคุณผู้ชมว่ามุมมองการทำธุรกิจของ New KC Life ที่ทำให้แตกต่างจากขายตรงจากที่อื่นๆ จนประสบความสำเร็จในทุกวันนี้คืออะไรค่ะอาจารย์
ครับ ครับ ก็ เรียนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับแล้วก็ท่านพิธีกรว่า
ค่ะ
คือในธุรกิจขายตรงเนี่ย ความเป็นธุรกิจขายตรงเนี่ยเป็นธุรกิจที่ดีนะฮะ
ใช่ค่ะ
คือเป็นธุรกิจที่แบ่งปันกันส่งเสริมกันนะฮะแล้วก็สนับสนุนกัน
ค่ะ แบ่งปันส่งเสริมสนับสนุน
ครับครับและที่สำคัญเนี่ยมันคือเป็นธุรกิจสำเร็จรูป
สำเร็จรูปด้วยนะคะ
คือคนที่ไม่มีความรู้ทางด้านการทำธุรกิจก็สามารถทำได้
ไม่จำเป็นจะต้องว่ามีความรู้ทางด้านของการขายการตลาดมาก่อนก็สามารถลงมือทำเองได้
นะฮะ ครับ ฮะ และที่สำคัญคือ ไม่ต้องใช้เงินทุนมาก
ค่ะ
คือลักษณะธุรกิจทั่วไปเนี่ยเวลาลงทุนไปแล้วเนี่ยก
โอ้โห
ว่าจะได้ทุนคืนนะครับ
คน
อาจจะต้องมีการเพิ่มทุน
ใช่ค่ะ
อาจจะต้องมีการ
ไปกู้หนี้ยืมสินจากแบงก์ต่างๆ
กู้หนี้ยืมสิน
มาโอ้โหแล้วกว่าจะรวยค่ะคุณผู้ชม
ฮะ
โอ้โห ติดหนี้ไปก่อนค่ะ
ครับ แต่ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยไม่ต้องใช้เงินทุนมากมาย
ค่ะ แค่หลักร้อยหลักไม่กี่พันก็สามารถลงทุนได้
ครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าทุกคนนะครับทุกเพศทุกวัยนะครับคือสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้
ค่ะ อื
และโดยเฉพาะ
ม
New KC Life เนี่ย
ค่ะ
คือเราเป็นบริษัทที่มีเป้าหมายชัดเจน
อืม
ในการที่จะ กระจายสินค้าโดยการผ่านช่องทางในธุรกิจเครือข่ายนะครับคือใช้ดีและบอกต่อ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีผลตอบแทนที่เป็นคอมมิชชั่นตอบแทนให้ซึ่งอย่างที่ผมเรียนว่าในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกิจสำเร็จรูป
อืม
และโดยเฉพาะ
สำเร็จรูป
New KC Life เนี่ยเราได้วางมาตรฐานของการทำธุรกิจเนี่ยนะฮะให้ทุกคนสามารถเอื้อมถึง
ค่ะ อืม ค่ะ
คือเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็จะมีกระบวนการมีวิธีการมีระบบ ที่จะทำให้สมาชิกของเราไปถึงเป้าหมาย
ค่ะ
ซึ่งเป้าหมายของ New KC Life เนี่ยผมเรียนตรงๆว่าเราเป็นเป้าหมายใหญ่
ค่ะ อื
ซึ่งเราเตรียมรองรับของAEC
ม
ในปลายปี
2558
2558 ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็เรียนว่าความสลับซับซ้อนของธุรกิจเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่มีอะไรเลย
อืม
เพียงแต่ว่าบางครั้งคนที่เข้ามาดำเนินธุรกิจเนี่ย อาศัยช่องทาง ที่ไม่ชัดเจนของตัวเอง
ค่ะ
ไปบอกต่อแต่บอกต่อไม่หมด
อ๋อ
ตรงนี้ก็คือปัญหาของธุรกิจแต่ใน
<laughs> ค่ะ
New KC Life ของเราเนี่ยเรามีกระบวนการตรวจสอบเรามีวิธีการที่จะบอกให้สมาชิกของเราเนี่ยได้ทราบถึงรายละเอียดของการทำธุรกิจอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้น
อืม ทราบรายละเอียดการทำธุรกิจต่างๆทำง่าย ไม่สลับซับซ้อนชัดเจน
ไม่สลับซับซ้อนฮะแล้วก็โอกาสที่สมาชิกจะประสบความสำเร็จเนี่ยสูงมากครับครับ
ค่ะ และถ้าพูดถึงการทำธุรกิจขายตรงในปัจจุบันนะคะ หลายคนจะคิดว่าการตั้งเป้าหรือตั้งยอดอาจจะเป็นเรื่องที่ยากอย่างบริษัท
ครับ ครับ
New KC Life เองมีการวางแผนการแบ่งจ่ายหรือว่าแผนการทำให้ผลตอบแทนของสมาชิกเท่าเทียมกันแล้วก็แบบยั่งยืนยังไงบ้างคะ
ครับคือในระบบการแบ่งจ่ายผลตอบแทนหรือที่เขาเรียกว่าคอมมิชชั่นเนี่ย
ใช่ค่ะ
New KC Life เนี่ยเราวางเป้าไว้เป็นขั้นตอน
เป็นขั้นตอน
นะครับคือ ถ้าจะพูดก็อาจจะเป็น3ระยะเป้าหมายขั้นต้นระยะและ
ค่ะ ขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงสุดอ๋อ
ถูกต้องฮะทีนี้ในการจะเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยแน่นอนครับวันแรกก็ต้องมาในขั้นเริ่มต้นก่อนนะครับอาจจะรายได้อาจจะยังไม่เยอะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเริ่มต้น ไม่เยอะ
แต่ขยายฐานตลาดไปแล้วขยายฐานธุรกิจไปแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป้าหมายในการที่จะประสบความสำเร็จกับ New KC Life นี่ง่ายมาก
ค่ะ
แล้วก็การจ่ายคอมมิชชั่นนี่คือชัดเจน
ชัดเจน
ไม่มีการเบียดบังนะฮะและที่สำคัญคือถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
แล้วอีกประเด็นหนึ่งถือว่าเป็นหัวใจเลย
สำคัญเลยนะคะคุณผู้ชม
ก็คือว่าสมาชิกสามารถดำเนินธุรกิจได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ ได้ด้วยตัวเองอยู่ที่บ้านคุณก็ทำได้ โดยที่คุณทำงานประจำไปด้วยทำ
ใช่ครับ
New KC Life ไปด้วย
ครับครับ
ก็สามารถที่จะเรียนรู้การทำธุรกิจได้
เรียนรู้เลยเลยครับซึ่งตรงนี้ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยหลายคนอาจจะ
ค่ะ
เบื่อหรือไม่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ถือว่าผิดมหันต์นะฮะที่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนนะฮะเกิดมาเพื่อความสำเร็จนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใคร
ไม่มีใครอยากล้มเหลวค่ะอาจารย์อืม
ไม่มีใครเกิดมาเพื่อความล้มเหลว ทุกคนเกิดมาเพื่อความสำเร็จ
ค่ะ
แต่บางครั้งเนี่ยพอเราใกล้จะถึงความสำเร็จ หรืออีกก้าวเดียวจะสำเร็จก็อาจจะแพ้ใจตัวเอง
ค่ะ
หรืออาจจะ
อืม บางคนเจออุปสรรคก็ท้อแล้วว่าทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเขา
มีมาร ฮะมีอะไรมาเบียดบังนิดนึงซึ่งตรงเนี้ย
อืม ค่ะ
ผมเชื่อนะครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าทำเครือข่ายจริงจังนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้เวลากับมันที่สำคัญคือให้ใจ
อืมให้ใจด้วย
ด้วยนะครับ แล้วก็ธุรกิจเครือข่ายมันคือชีวิตนะฮะ
อืม ค่ะ
คือมันเหมือนชีวิตประจำวันนี่แหละ เราไม่ทำมันเราก็ต้องดำเนินชีวิต แต่เราดำเนินชีวิตแล้วเรามีรายได้ด้วยไม่ดีกว่าเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ เราจะมีความสุขกับการทำธุรกิจเครือข่ายมากเลยครับครับ
ค่ะ การทำธุรกิจ เพราะว่าอย่างถ้าเราทำงานประจำเราก็จะรอรับเงินเดือนแต่ละเดือนสิ้นเดือนมานะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าทำธุรกิจเป็นเครือข่ายขายตรงเป็นนาทีเป็นวินาทีคุณก็ได้รับเงินมหาศาลได้
ครับ ครับครับ คือธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเหมือนกับธุรกิจสำเร็จรูป
ค่ะ
ทุกคนมีหน้าร้านเป็นของตัวเอง
อ่า
อยู่ที่ว่าใคร
จะมีการ present จะทำยังไงให้มีจุดเด่นของตัวเอง
จะกระจายหน้าร้าน จะกระจายหน้าร้านให้ทั่วประเทศเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ได้ขนาดไหน
อ่า
นั่นก็คือองค์กรก็คือทรัพย์สินของตัวเอง
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ต้องไปเสีย เงินค่า อะไรเขาเรียกว่าลงทุนมากมาย
อืมใช่ค่ะ
สามารถที่จะมีหน้าร้านได้ทั่วประเทศ
อืม
จากปากของเรานี่แหละ
เออ
นี่แหละฮะ
แบบนี้หลายคนก็สงสัยค่ะอาจารย์ว่าทำธุรกิจขายตรงฉันต้องพูดเก่งไหมฉันต้องโน้มน้าวใจคนเก่งไหมตรงนี้มีส่วนไหมคะอาจารย์
ฮะ คือจริงๆแล้วมันผมอย่างที่ผมเรียนมันเป็นธุรกิจสำเร็จรูป
<laughs>
มันเป็นเรื่องที่เราจะต้อง
ค่ะ
เขาเรียกว่าสายสัมพันธ์หรือในการที่จะ
สานสัมพันธ์
เจรจาเหมือนเราอยากรู้จักใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ อืม
ถ้าเราไม่กล้าไปพูดคุยกับเขาเราจะรู้จักเขาไหม
ไม่ค่ะอาจารย์
เราก็ไม่รู้จักใช่ไหมฮะ
ต้องกล้าพูดกล้าคุย
ฮะและจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยเป็น ผมว่าเป็นชนชาติที่มีอัธยาศัยที่ดีอยู่แล้วนะครับคือคนไทยเนี่ยจะมีรอยยิ้ม
ใช่ค่ะ โอ้ ทักทายกันยิ้มแย้มแจ่มใสกันก่อนเลยค่ะ
ทักทายกันง่ายครับ พบกันสวัสดีไม่รู้จักกันก็ยิ้มให้กันนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันเหมาะอย่างยิ่งเลยกับ
อืม
ความเป็นธุรกิจเครือข่าย
เครือข่ายอืม
นะครับซึ่งทั่วโลกเขาก็วิเคราะห์ออกมาแล้วว่า
ค่ะ
อุปนิสัยของคนไทยเนี่ยเหมาะกับการทำธุรกิจเครือข่าย
อ๋อเขาวินิจฉัยออกมาเลยใช่ไหมคะ
แต่คนไทยจะมีจุด วินิจฉัยออกมาเลยฮะเราจะสังเกตถ้าบริษัทต่างชาติเนี่ยพออะไรก็มาเมืองไทย
<laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะโอ้โหเยอะมาก
อะไรก็มาเมืองไทย แต่นี่เรา New KC Life เนี่ยเป็นบริษัทคนไทย
อ่าคนไทยทำเพื่อคนไทย
นะฮะเพราะว่า เพื่อคนไทยแล้วก็เพื่อชนทั่วโลกนะฮะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ที่บอกว่าเหมาะกับคนไทย คือมีรอยยิ้มแต่คนไทยเนี่ยจะมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่ง
อืม เรื่องอะไรคะอาจารย์
คือ ขี้เกรงใจ
อ๋
คือมีของดีบางทีไม่กล้าบอก
ใช่ค่ะ คนไทยจะมีเขาเรียกว่ามีความอ่อนน้อมมากเกินไปบางทีก็กลายเป็นความเกรงใจ
นี่อันนี้คือปัญหาของธุรกิจเครือข่าย ใช่ เกรงใจครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้นะครับเปลี่ยนจากความเกรงใจเป็นความปรารถนาดี
ความปรารถนาดี
เป็นความปรารถนาดีแล้วก็มีของดี
ค่ะเปลี่ยนคำเลยนะคะ ความเกรงใจเป็นปรารถนาดี
ฮะ ปรารถนาดีมีของดีมีสินค้าดีมีระบบธุรกิจที่ดีไปบอกต่อ
อ่า ใช่ค่ะอืม
หน้าที่ของธุรกิจเครือข่ายนี่คือบอกต่อนะฮะ
ค่ะ
ส่วนเขาจะตัดสินใจทำธุรกิจกับเราซื้อสินค้าเราหรือไม่ซื้อ
อันนั้นก็เป็นผลอีกทีหนึ่ง
มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ในเบื้องต้นคือเราต้องบอกต่อก่อน
<laughs> ค่ะ เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ค่ะ
เราต้องคิดว่าเรานำความปรารถนาดีๆ
อืม
ธุรกิจดีๆสินค้าดีๆไปให้เขา
ค่ะ
แค่นี้เองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าคนไทยเนี่ยวันนี้นะครับที่ทำธุรกิจเครือข่ายแล้วบอกว่าเอ้ยฉันทำไม่ได้หรอกอะไรเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมว่าล้มเลิกความคิดเหล่านั้นไปเลยนะฮะ
โอ้ ใช่ค่ะ
คุณทุกคน สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้กับธุรกิจเครือข่ายแล้วก็อย่างที่ผมเรียนก็คือว่าทำแล้วให้สนุก
ทำให้สนุกกับงานที่ทำ
ไม่ใช่ว่าทำแล้วต้องโอ้โหต้องอดทนทำอดทนทำดูมันเหนื่อยนะ
ค่ะ โอ้ เหนื่อยค่ะ
เปลี่ยนความอดทนเป็นสนุกนะฮะ
<laughs> เป็นความสนุกเป็นใจรักในการทำงานที่เราชอบค่ะ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือพอสนุกเสร็จเนี่ยคือคนเราจะประสบความสำเร็จได้อดทนอย่างเดียวไม่พอ
อ่า
มันต้องมีความสนุกแล้วก็มีปัญญา
ใช่ค่ะอาจารย์
นะครับคือทุกคนมีปัญญาอยู่แล้วแต่จะใช้ไปในทางไหนเพราะฉะนั้นผมบอกว่าคนไทยเนี่ยทุกคนเนี่ย
อื ม ค่ะ
อุปนิสัยเหมาะกับธุรกิจเครือข่าย
ขายตรง
นะฮะขายตรงเนี่ยฮะ
<laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะผมอยากจะเรียนว่า New KC Life เนี่ยมีสินค้าดีมีแผนการตลาดที่
ค่ะ
ทุกคนเอื้อมถึงนะฮะ
อืม
คือมีเป้าหมายที่เป็น step เป็นขั้นเป็นตอนให้
ใช่ค่ะ เพราะบาง บริษัทหรือว่าบางธุรกิจเราจะเห็นว่าขายตรงบางทีตั้งเป้าไว้ยอดสูง สมาชิกก็เอ้ยเมื่อไหร่จะเอื้อมถึงเป้าสักทีแล้วก็ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จวันไหน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ แต่ New KC Life นี่สามารถที่จะเอื้อมถึงเป้าได้เข้าถึงได้เลย
ถูกต้องครับ
อืม
คือคุยกันตรงๆแบบชาวบ้านเลย
ค่ะ
คือไม่มีความล้มเหลวใน New KC Life
อ่า ค่ะ
คือขอเพียงคุณกล้าตัดสินใจ
อืม
ว่า วันนี้อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ จริงๆนะฮะแล้วก็สนุกกับงาน
<laughs> ใช่ค่ะ อืม
มีความสุขกับการทำธุรกิจ
ค่ะ
พอสนุกมีความสุขเดี๋ยวรายได้มาเอง
รายได้มาเอง
คือบางคนเนี่ยมันพอทำปั๊บสมัครปั๊บเครียดเลย upline ยังไง
ค่ะ
downline ยังไง
โอ้โห
คือคาดหวังไปตรงนั้น
คาดหวัง ค่ะ
แต่ตัวเองเนี่ยลืมคิดว่าเอ๊ะตัวเองต้องทำอะไรบ้าง
อ่า
เขาเรียกว่ารู้แต่สิทธิแต่หน้าที่ไม่รู้
อืม
ซึ่งตรงนี้ผมบอกว่าในธุรกิจขายตรงเนี่ยเป็นธุรกิจสำเร็จรูปครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ทุกคนสำเร็จได้จริงๆเขาเรียกว่าความสำเร็จเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณ
สำเร็จรูปสำเร็จได้จริงค่ะ อืม
นะฮะสำเร็จแน่นอนถ้าคุณไม่ล้มเลิกเสียก่อน
<laughs> ใช่ค่ะ
และ New KC Life เนี่ยคือเรียนตรงๆว่าเราเป็นบริษัทใหญ่
ใหญ่ค่ะใหญ่
แนวทางทิศทางการทำธุรกิจของเราเนี่ยเราไม่ได้วางไว้เล็กๆเราสามารถจะเป็นบริษัทที่
อืม
ดำเนินธุรกิจรองรับระบบ AEC
ใช่ค่ะขยายทั่วประเทศทั่วอาเซียนแล้วก็ไปถึงยุโรปได้ด้วยค่ะ
แล้วก็ ถูกฮะไปทั่วโลกได้เลย
อืม
วันนี้เป็นโอกาสที่ดี
ค่ะ
คือบริษัทเราเพิ่งเริ่มธุรกิจ เพราะฉะนั้นในธุรกิจเครือข่ายนี้ฮะผมบอกว่า
<laughs> ค่ะ
เป็นธุรกิจสำเร็จรูป New KC Life ให้ความสำเร็จกับทุกคนได้
อืม ใช่ค่ะถ้าอยากประสบความสำเร็จแบบสำเร็จรูปก็ต้องที่
ครับ
New KC Life ที่นี่ที่เดียวนะคะ
ครับ
แล้วก็สามารถเข้ามาสอบถามคุณฉัตรนันท์ได้รวมไปถึง
ครับ ครับ
อยากจะขอคำปรึกษาคำแนะนำต่างๆก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้นะคะเพราะว่าเราก็มีแนวทางในการทำธุรกิจอย่างไรให้ประสบความสำเร็จก็อย่างที่บอกไปแหละค่ะว่าทุกประสบความสำเร็จได้ในการทำธุรกิจต่างๆ
ครับครับครับ ครับ ครับ
ก็จะต้องเริ่มที่ตัวเราเอง
ครับ
รวมไปถึงความพยายามของแต่ละบุคคลด้วยนะคะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณฉัตรนันท์มากนะคะที่เข้ามาพูดคุยในรายการของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าช่วงหน้าเราก็ยังมีแขกรับเชิญที่จะเข้ามาพูดคุยในรายการของเราอีกในเรื่องการทำธุรกิจอย่างไรให้ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะว่าท่านนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะคะแต่ว่าจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกันใหม่กับรายการกล้าท้ารวยค่ะ